เมื่อวานนี้รองอธิบดีก็มาชี้แจงนะครับเพราะว่าต้องตอบคำถามแล้วสร้างความชัดเจนประเด็นนี้ให้ได้ก่อนก็คือว่าพอรถบัสเนี่ยคันที่เกิดเหตุเนี่ยจดทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม แล้วก็มาจดทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีวิศวกรรับรองนะครับแล้วมาต่อทะเบียนหรือว่าต่ออายุภาษีเนี่ย ยี่สิบสาม พฤษภาคมของปีนี้แหละก็คือพฤษภาคมที่ผ่านมาจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ประตูฉุกเฉินหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ลองไปขยับไปเปิดอ้าวมันเปิดได้นะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้หมายความว่าตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นเนี่ยมันจะเปิดได้ตอนนั้นมันคนละเรื่องกันนะครับแล้วจากการตรวจสอบด้านในรถไม่เจอค้อนทุบกระจกที่เป็นอุปกรณ์นิรภัยสำคัญที่ควรจะมีติดตั้งไว้ ส่วนความเร็วรถไม่ได้มีปัญหานะครับเพราะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกฎหมายกำหนดให้ไม่เกิน เก้าสิบ เพราะฉะนั้นใช้ความเร็ว แปดสิบ ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใดแต่จะต้องรอผลตรวจ จี พี เอส อย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ไอ้สิ่งที่มันมีปัญหาน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละก็คือว่าเรื่องของมีการดัดแปลงเครื่องยนต์แล้วก็มีการเจอถังแก๊สเชื้อเพลิง เอ็น จี วี เดิมขออนุญาตติดตั้งเอาไว้เนี่ยหกถัง
ครับ
แต่พอไปนับจริงๆแล้วเนี่ยเจอทั้งหมด สิบเอ็ด ถังตอนนี้เนี่ยตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วและจุดที่เป็นมาตรฐาน ในการติดตั้ง เอ็น จี วี มันควรจะต้องอยู่ตรงไหนของรถ
ครับ
นะครับมันอยู่ในรถได้ไหม
อืม
มันอยู่ตรงชั้นล่างอ่ะที่เป็นโถงอ่ะเพราะมันเป็นรถบัสสองชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันอยู่ชั้นหนึ่งได้ไหมหรือว่ามันอยู่ด้านท้ายได้ไหมหรือจริงๆมันต้องอยู่ด้านบน
อืม
อันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจนด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทางกรมการขนส่งทางบกทำก็คือว่าพักใช้ใบอนุญาตของผู้ประกอบการก็คือของบริษัท
ครับ
รวมถึงพักใช้ใบอนุญาตของคนขับรถด้วยครับ
คือคือตรงนี้ข้อเท็จจริงมันมันปรากฏชัดกับสื่ออยู่แล้ว ว่ามีจำนวนแค่ไหนถูกต้องตรงกับเอกสารที่เรามีไหม ถ้าพบว่ามีข้อบกพร่องมีอะไรก็เดี๋ยวเราก็ดำเนินการนะครับ ในในชั้นนี้กรมเองก็ได้ตั้งคณะกรรมการ สืบสวนข้อเท็จจริงนะครับ ถ้าพบผู้เกี่ยวข้องที่กระทำความผิดอะไรต่างๆ ก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายครับ ไม่ว่าในเรื่องของทางวินัยหรือทางคดีแพ่งคดีอาญาครับ
อันนี้คือตรวจสอบนะครับเรื่องของสภาพรถเรื่องความบกพร่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ขณะเดียวกัน
ครับ
มีข้าราชการสองคนที่เป็นหัวหน้าฝ่ายช่างตรวจสภาพรถชำนาญงานกับนายช่างตรวจสภาพรถชำนาญงานของสำนักงานขนส่งสิงห์บุรีเนี่ย ถูกสั่งให้ไปช่วยราชการที่กรมการขนส่งทางบกนะครับเพื่อเปิดทางให้การสอบสวนข้อเท็จจริงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แน่นอนนะครับว่าถ้าหากว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าข้าราชการสองคนนี้ มีส่วนร่วม กับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่เนี่ยอันเนี้ยอาจจะต้องถูกลงโทษทางวินัยขั้นสูงสุดด้วยนะครับ ส่วนเจ้าของบริษัทก็คือเจ้าของอู่รถบัส เมื่อวานนี้มีญาติกับทนายความมาด้วยมาหาตำรวจที่สภ.คูคตนะครับเป็นการให้ปากคำเพิ่มเติมซึ่งเจ้าตัว เห็นว่าตอนแรกเนี่ย บอกกับตำรวจบอกไม่ค่อยสบายใจ ที่มีสื่อมารอทำข่าว
อืม ครับ
แต่ก็ต้องให้ทำข่าวนะคุณผู้ชม
อืม
ก็ต้องไปดูหน่อยเพราะว่าข้อเท็จจริงเรื่องนี้มันเป็นยังไงเจ้าของบริษัทรถบัสเนี่ยเขาจะว่ายังไงบ้าง หลังจากที่สอบปากคำเสร็จแล้วประเด็นที่มีการถามมากที่สุดก็คือว่า รถบัสขออนุญาตติดตั้งแก๊สเนี่ยหกถังแต่ทำไมเจอถึงสิบเอ็ดถัง เรื่องนี้เนี่ยแหละครับเป็นคำถามที่นักข่าวพยายามถามเมื่อวานนี้จะได้คำตอบไหมลองไปดูหน่อยครับ
คุณพ่อคะในเรื่องรถเนี่ยเราตรวจตลอดเวลาไหมคะ
ครับครับ ครับครับ ครับ เช็คอยู่ครับ
ปีปีละกี่ครั้งได้อะคะคุณพ่อ
ครับประธานหน่อยนะครับ
ค่ะ ในเรื่องถังแก๊สที่มันเกินนี่มันยังไงอะคะคุณพ่อคะ
ครับเดี๋ยวต้องไปปรึกษากันก่อน
อืมซึ่งก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะหลังจากที่มีการไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วเนี่ยก็บอกว่าจะมีการไปร่วมงานศพของเด็กๆที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็จะไม่มีการตอบคำถามอะไรเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถังแก๊สเรื่องของการตรวจสภาพรถก็ตามแต่ว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกแล้วก็สำนักวิศวกรรมยานยนต์ของปทุมธานีก็มีการลงพื้นที่ไปเลยคุณผู้ชมครับไปตรวจสอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถบัสคันที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุนะฮะรวมไปถึงมีการไปตรวจสอบเพิ่มเติมตามจุดต่างๆด้วยเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการปิดการจราจรบนถนนวิภาวดีตรงช่วงจุดเกิดเหตุนะฮะเพื่อมีการให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
ครับอ่ะทีนี้เรื่องของมาตรการต่างๆที่จะออกมาหลังจากนี้เพื่อทำให้การใช้รถใช้ถนนในบ้านเรามีความปลอดภัยมากขึ้นเนี่ยนะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็เลยออกห้ามาตรการสั่งไปที่กรมการขนส่งทางบกว่าให้ทำแบบนี้ห้ามาตรการที่ว่า หนึ่ง ให้เรียกรถโดยสารสาธารณะแบบประจำทางและแบบไม่ประจำทางที่ใช้เชื้อเพลิง ซี เอ็น จี ทั้งหมดมาตรวจสภาพรถมีประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คันนะครับภายในเวลา หกสิบ วัน สอง ยกระดับมาตรฐานการประกอบการขนส่งรถโดยสารทั้งประจำทางและไม่ประจำทางทั้งระบบ มาตรวจสอบสภาพเช็คให้ชัวร์ สาม ให้กรมการขนส่งทางบกร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและสถานศึกษาทั่วประเทศกรณีที่จะนำรถเช่า ที่จะเหมามาเพื่อมาให้บริการเนี่ย ต้องเอาไปตรวจสอบความปลอดภัยก่อนที่จะใช้บริการทุกครั้ง สี่ พนักงานขับรถและคนที่อยู่ประจำรถ จะต้องได้รับการอบรม และทดสอบหลักสูตรการเผชิญเหตุรวมถึงการช่วยเหลือผู้โดยสาร
อืม
คือถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นคุณต้องรู้นะครับว่าต้องทำยังไงต้องช่วยคนในรถยังไง และมาตรการที่ห้าออกกฎระเบียบให้ผู้ประกอบการต้องแนะนำข้อมูลรวมถึงการรับมือกับเหตุฉุกเฉินถ้าหากว่าอยู่บนรถคล้ายๆกับการสาธิตการใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินบนเครื่องบิน
ครับอืม
ต้องมีคนแนะนำแบบนั้นเลย
นั้นผมได้สั่งการให้กรมการขนส่งทางบก กำหนดมาตรการอันดับแรกนะครับ ให้กรมการขนส่งทางบกเรียกรถโดยสารสาธารณะประจำทางและไม่ประจำทางที่ใช้เชื้อเพลิง ซี เอ็น จี เรียกเอามาตรวจสอบทั้งหมดภายใน หกสิบ วัน ต่อไปก็คือจะมีการ ไปดูการออกแบบรถยนต์โดยสารเหล่านี้นะครับว่ามันมีจำนวนที่นั่งเหมาะสมอย่างไรทางออกควรจะเพิ่มเติมอย่างไรแม้กระทั่งคนขับรถเวลาไปทางไกลจะต้องมีสองคนอย่างเงี้ยนะครับเป็นมาตรการทั้งหมดที่จะจะมาทำตรงนี้นะครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นเป็นห้ามาตรการที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยสั่งกำชับ
เพราะในอดีตเนี่ยครับเวลา จะออกมาตรการบังคับ
ครับ
ว่าจะต้องเข้มข้น
พวกผู้ประกอบการทั้งหลายก็จะมา
อืมมีการตรวจเช็ก
กับการตรวจสอบสภาพอะไรต่างๆรวมถึงมาตรการเพิ่มเติมเพราะว่า
ขอร้องไม่ยอมมาประท้วงอย่างนี้นะครับผมคิดว่าโอกาสนี้คงจะ
เราก็จะยังไม่เห็นนะครับว่ามีรถบัส
ต่อไปไม่ได้ นะครับคงจะต้องออกโอกาสเนี่ยนะครับ
ไม่รู้ผมเนี่ยไม่เห็นเวลาไปขึ้นรถบัสเวลาไปใช้บริการ
โดยเฉพาะ แม้กระทั่ง ผมมองไปแม้กระทั่ง
ครับ
ว่าจะมีการสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินทางออกฉุกเฉินอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็เป็นแนวทางที่ดีครับที่จะสร้างความปลอดภัยแล้วก็อย่างน้อยคนที่ขึ้นรถเป็นผู้โดยสารเนี่ยจะได้รู้นะครับก็ขนาด
พวก รถโดยสาร
ครับ
ไปดูหนังอะ
เออ
โรงภาพยนตร์ยังบอกเลยว่าทางออกฉุกเฉินอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับก็เหมือนกันก็คือว่าอันนี้ก็ควร
ใช่ ควรจะต้องบอกเหมือนกัน
ก็คือไปดูแนวทางของสายการบิน
ครับ
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเขาทำยังไงก็ทำแบบนั้นได้เลยนะครับทีนี้คุณผู้ชมครับบนรถ เอาอย่างเงี้ยหลังจากเนี้ยเวลาผมขึ้นรถรถบัสรถโดยสารแบบนี้เนี่ยรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะเวลาขึ้นเนี่ยสังเกตกันหน่อยว่าอุปกรณ์นิรภัยบนรถเนี่ยมันมีไหมมันอยู่ตรงไหน
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมาพร้อมกับถ้าหากว่ามีคนสาธิตว่า <coughs> ต้องบอกนะครับ
ครับ
อย่างบนเครื่องบินอ่ะก็ต้องรู้เลยนะครับผมเป็นลูกเรือมาก่อนต้องรู้ว่าถังดับเพลิงอยู่ตรงไหนนะอุปกรณ์ช่วยชีวิตคนเนี่ยอยู่ตรงไหนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าบนรถบัสเนี่ยก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์นิรภัยที่ใช้ทุบกระจกอยู่ตรงไหน
เออ ใช่ อืม
ถ้ามีเพลิงไหม้มีไฟไหม้เกิดขึ้นเนี่ยถังดับเพลิงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของรถนะครับแล้วก็อื่นๆ
อยู่ตรงไหน?
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ